โอ้พี่น้องมาดูการสระขุดสระใหญ่ลึกสามสิบเมตรครับโอ้ ดำวิ่งชันๆพี่น้องกลับรถยากๆโอ้ทางกลับรถ อย่างชันนะนู่ ไม่ฝีมืออันตรายเลยพี่น้องงานนี้เนี่ยโอ้ เนี่ยครับทีมงานนะทีมงานนะโอ้โห อาจารย์บอยกำลังจะปิดสระครับขุดสระใหญ่มากลึกมาก โอ้เพิ่งเคยเห็นเลยพี่น้องกลับรถแคบๆเนี่ยกำลังปิดขอบสระ เอา สวัสดีครับสวัสดีพี่เพื่อนพี่พี่น้องๆสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ต้าแมคโครสเมืองทุกท่านครับผม คลิปนี้พามาชมงานขุดสระใหญ่ครับขุดสวยๆฝีมือเนาะนู่
ห้าไร่นะพี่เนี่ย
ห้าไร่อาจารย์บอยบอกว่าลึกสามสิบเมตรลึกจริงครับโอ้ยรถถอยขึ้นชัน โกเบครับ เอส เค สองหนึ่งศูนย์ครับโอ้โหกับแคทเทอร์ปิล่า เอ้ย เอ้ย โอ้ โอ้ที่กลับรถเนี่ยครับพี่น้องโคตรชันนะ อู้จานบอย กับแคท สามสองสาม จี ซี New Logo ครับจานบอยนะอู้งานนี่เนี่ย ขุดสระสวยมากครับสระใหญ่อะ แพ็คคู่พี่น้องเอ้ย โกเบอย่างรอครับ เอส เค สองหนึ่งศูนย์นะ แอล ซี เหมือนกันครับ โอ้ หายากครับภาพนี้มุมนี้นี่พี่น้องแพ็คคู่กันเนี่ย โอ้ขุดจนเจอหินนะ มาเจออาจารย์บอยนะครับสาลูกที่สองห้าไร่ครับพี่น้อง ขุดลงมาจนเจอหินนะเนี่ยเขาเว้นช่วงเว้นอะไรอย่างสวยนะ โอ้ยงานนี้ไม่ธรรมดาครับพี่น้อง รถไม่แรงแซงไม่ได้ครับพี่น้องนี่ กลับรถที่แคบพี่น้อง โอ้ยมาดูความแรงเด้อบาทเนี่ยงานนี้เนี่ยยีตักกันเด้อ เนี่ย ตาแมคโครสเมืองลงไปจนฉันให้ดูอีกก่อน โอ้ สุดๆงานนี่พี่น้องนี่ โอ้ชันมากครับชันสุดๆดูอะ อันตรายโอ้ โอ้ โอ้ ชันยิบพี่น้อง โอ้ ดูอะไหวไหว โอ้นี่คันนี้มาแล้วเอาคันนี้ก่อน โอ้ โอ้ เอา โอ้ สุดๆพี่น้อง โอ้ชันมากครับ งานขุดสาห้าไร่สะใจอ่ะ โอ้ ตาไมโครสเมืองมาเจอแล้ววันนี้โชคดีมากครับมาเจองานปิดสระนะ จานบอยนะโอ้โห โอ้โหโคตรรอครับ เนี่ย โอ้ กับทีมงานไกลเลิกนะครับจังหวัดจันทบุรี อาจารย์บอยครับโอ้โชว์บุงขีใหญ่เหมือนกันระบาดพี่น้อง งานนี้บอกว่าโหด โหดสมชื่อสวัสดีทักทาย เอฟ ซี ก่อน สวัสดีครับผม มาแล้วครับมาแล้วตาเป็นคน อะไรครับพี่ คนขับเขาไล่กลับแล้วพี่น้อง ต้องกลับแล้วแบบนี้ เดี๋ยว คนขับไล่กลับแล้วพี่น้อง โอ้ โอ้ดูพี่น้อง โอ้ ตับใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย โอ้ เพิ่งเคยเห็นนะพี่น้องขึ้นสระชันๆนะมาดูกันนะ ฮีโน่กับอีซูซุพี่น้อง เอ สิบเอ็ด กับ เอ สิบสอง เจอกันครับพี่น้องดูนะ งานนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย อัดเต็มอุ้มแข่งกันพี่น้อง โอ้ สุดเบอร์เลยดูทางกลับรถพี่น้องชันชันอะชันขนาดไหนอะ โอ้ งานนี้บอกเลยว่าโหดครับโหดโหดโหด โหดมากๆเอ้า เอ้า โอ้ชันนะพี่น้องเอ้ย โอ้ ใช้คำว่าโคตรลึกและลึกมากครับ โอ้ โน่ ดูคนขับรถไถอยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหนพี่น้อง โอ้ยอัดเต็มอุ้มเต็มอุ้มเนี่ยมาดูตอนจานบอยปิดสากันนะนะครับสาที่ชั้นลึกๆนี้เขาจะปิดกันยังไง โอ้ ไป เอา รอดไม่รอด โอ้ เดี๋ยวสาขุดขึ้นมาลึกอีกนิดหนึ่งยิ่งจะน่าดูครับพี่น้องมันชันมาก ชันสุดๆไอ้ยา <laughs> มาแล้วครับมาแล้วมาอาจารย์บอยอีกแล้วเนี่ยนี่เอาเดี๋ยวค่อยเจอกันครับเดี๋ยวคุยคุยกันก่อนนะพี่น้องเด้อ มาดูงานขุดสระใหญ่ๆนะนี่แหละครับโอเคครับพี่น้องสวัสดีครับ